ก็ประมาณ สามสี่ หมื่นการที่คุณจะมีคอนโดห้องหนึ่งนะ แต่กลับกันครับถ้ามาลงทุนกับซีคุณตาเนี่ยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว สวัสดีครับอยู่กับซีซ่านะครับแล้วก็อยู่กับ
ตาค่ะ
อ่าโอเคช่วงนี้เราจะเป็นช่วงถามตอบนักลงทุนเย้ หลายๆคนนะครับมีคำถามและข้อสงสัยเนี่ยที่ถามที่มาในเพจเยอะมากแล้วก็ถามในเพจคุณตา
เยอะมากเหมือนกัน
โอเควันนี้นะครับเราจะมา Q and A กันนะคะแล้วเราก็จะมาตั้งคำถามนะครับที่นักลงทุนถาม
ลงใช่
คุณตาก็เป็นนักลงทุนมาก่อนนะฮะแล้วตอนนี้มาเป็นที่ปรึกษาแล้วเพราะว่าอยากส่งต่อสิ่งที่ดีๆเนาะโอเคมาเริ่มต้นคำถามดีกว่าคุณตาเจอคำถามอะไรบ้างช่วงนี้
เงินเดือนเท่านี้ค่ะสามารถลงทุนได้หรือเปล่า
เงินเดือนเท่านี้คือมันเท่าไหร่
เงินเดือนหมื่นห้าถึงสองหมื่น
อืม จริงๆอะครับแค่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปตามเกณฑ์ของแบงค์นะจริงๆสามารถที่จะซื้ออสังหาได้แล้วแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าบริษัทวินัยเอ็กเซสอะครับเรามีทรัพย์อยู่ในราคาที่สองล้านบาทขึ้นไปคือรายได้มันเป็นตัวเลือกกับตัวทรัพย์ด้วยไงเพราะฉะนั้นนะครับถ้ารายได้น้อยเนี่ยก็จะได้ทรัพย์ในราคาที่ไม่ไม่ถึงสองล้านซึ่งเรามองว่าทรัพย์ในราคาที่ไม่ถึงสองล้านเนี่ยมันก็ต้องกรองทรัพย์ค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเป็นรายได้ที่สามารถเริ่มบริหารเรื่องเงินได้แล้วแล้วก็ในส่วนของเรื่องการลงทุนนะคะมันต้องมีการบริหารแล้วก็วางแผนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนในราคาคอนโดที่มันมันราคาที่มัน drop กว่านี้ครับก็คือมันรวมถึงเรื่องของการเสียผู้เช่าด้วย แล้วก็เรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของ area ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกอะคือราคาล้านกว่าบาทเราก็ไม่ต้องพูดถึงว่า area มันจะเป็น area ยังไงนะไม่รู้ว่า area ตรงไหนนะเพราะฉะนั้นอะคือราคาที่โอเคก็คือสองล้านบาทขึ้นไปค่ะอืม
นะคะ แล้วตาการถามว่าในช่วงเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะยุคโควิดรอบหนึ่งก็แล้วสองก็แล้วมาจนถึงสี่เนี้ย
อืม อืม แล้ว อันนี้สี่แล้วใช่ไหม
อ่าจะมีคนเช่าไหมอะค่ะ
อืมโอเคอันดับแรกเลยครับถ้าเราพูดถึงเรื่องผู้เช่าเนี่ยเราต้องมองในเรื่องของทำเลตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าในอสังหาครับคือทำเลคือหัวใจทุกอย่างวันนี้ถ้าเราเลือกทำเลที่มันถูกต้องอะครับอย่างเช่นที่นี่ตรงข้ามจะเป็นโรงพยาบาล เดินออกไปนิดนิดเดียวนะครับก็คือเป็นรถไฟฟ้าถัดไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโซนนี้แล้วซีถามว่ามันจะไม่มีคนเช่าเหรอทำเลแบบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ไงถูกไหมคือสุดท้ายแล้วครับแล้วเพื่อนๆจะลงทุนนะต้องดูที่ทำเลเป็นหลักเลยอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับไม่ใช่ว่าของถูกไม่ดีนะแต่ว่าของถูกก็ไม่ได้ดีเสมอไปแล้วก็ของแพงก็ไม่ได้ดีเสมอไปด้วยเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ทำเลครับอสังหาแพ้ชนะที่ทำเลใกล้แหล่งจ้างงานใกล้โรงพยาบาลใกล้ เอ็ม อาร์ ที ใกล้ บี ที เอส อ่าใกล้ศูนย์ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ใกล้โรงเรียนแบบนี้ครับเดินทางสะดวกมันเป็นแหล่งชุมชนที่มีคนมีความต้องการเช่าสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตัดปัญหาเรื่องผู้เช่าได้เลยเพราะว่ามันเป็นที่ต้องการอยู่แล้ว
แสดงว่าตรงนี้นี่เหมาะกับทุกคนที่อยากจะแบบเดินทางไปนู่นไปนี่ไม่อยากเดินทางไกลใกล้ๆก็ได้หมดเลย
อืม ใช่ถูกต้องครับขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายเนาะในเมือง
เออแล้วตาก็มีคำถามอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงทุนคอนโดเราต้องมีเงินก้อนมาเพื่อจองหรือว่าซื้อคอนโดอะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นเงินสำรองที่จะต้องมาผ่อน
อืม อืม
ดาวน์ผ่อนอะไรด้วยไหมคะ
อื ว่าตามหลักทั่วไปเนาะของคนที่ไปลงทุนเองหนึ่งคือค่าจองค่าจองเดี๋ยวนี้ไม่แพงหรอกบางโครงการเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็มีบางโครงการก็ ห้าพัน นะคะบางโครงการก็ สองพัน แล้วแต่โครงการโครงการก็หมื่นนึงคือช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่แบบผู้ซื้อมีอำนาจในการต่อรองเยอะมากแล้วก็จองค่อนข้างถูกแต่พอจองเสร็จปุ๊บครับพอแบงก์อนุมัติเสร็จปุ๊บมันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาคือในเรื่องของประกันประกันพวกประกันอัคคีภัยแล้วก็ประกันชีวิตในส่วนของคุ้มครองในส่วนของชีวิตเราแล้วก็ในส่วนของคอนโดด้วยทีนี้เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสำรองประกันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ประมาณนี้ครับที่ต้องเตรียมนะแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายพวกน้ำวัดโอนค่าจดจำนองค่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟค่าหน้าสัญญาทุกอย่างก็คือจะรวมในในนั้นเลยก็หลักหมื่นนะครับก็ประมาณ สามสี่ หมื่นการที่คุณจะมีคอนโดห้องหนึ่งนะถ้าราคาประมาณสองล้านเนี่ยเสียพวกค่าโอนค่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟณวันที่โอนนะครับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทรวมๆแล้วก็คือถ้าเกิดเพื่อนอยากเป็นเจ้าของคอนโดเนี่ยที่หนึ่งอ่ะก็คือต้องมีเงินสำรองประมาณ หกหมื่น แล้วไม่พอพอเราโอนเสร็จปุ๊บอะครับมันไม่ใช่ว่าจะปล่อยเช่าได้ทันทีนะมันจะต้องรอแล้วเวลาคือ refresh อีกกว่าจะ refresh เสร็จกว่าจะตกแต่งห้องเสร็จกว่าจะได้ปล่อยเช่าครับก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเงินสำรองจ่ายในการผ่อนอีกนะประมาณสองเดือนก็ต้องตีอารมณ์รวมกันก็คือคุณต้องมีเงินประมาณ หนึ่งแสน บาทอะเพราะว่าไหนจะค่าตกแต่งอีกอะถูกไหมค่าตกแต่งก็แบบอย่างถูกๆเลยนะก็
ใช่
สองสาม หมื่นคือเดี๋ยวนี้ตัวโครงการอ่ะเขาก็จะมีเหมือนพวกเป็นเฟอร์มิวอินไว้ให้แล้วแหละแต่เราอาจจะต้องใส่พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ใส่พวกที่นอนแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยแล้วก็มีผ้าม่านเนาะก็จะประมาณ
ใช่ ประมาณ
สามหมื่น อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆอ่ะอยากเป็นเจ้าของคอนโดอ่ะแล้วก็ปล่อยเช่านะต้องมีเงินสำรองประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งห้องนะครับแต่กลับกันครับถ้ามาลงทุนกับตีคุณตาเนี่ยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวทำได้ยังไงครับคุณตา
ทำได้ยังไงง่ายมากค่ะเพียงแค่คุณมีสลิปเงินเดือนนะคะสามหมื่นบาทขึ้นไปก็สามารถนำเครดิตของตัวเองอะค่ะจากที่ตัวเองเป็นพนักงานประจำอะค่ะมาต่อยอดธุรกิจตรงนี้ได้ค่ะ
เออ อืม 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 อืมโดยนะครับทางเราเนี่ยจะมีการวางแผนการลงทุนให้ก่อนเนาะ
ใช่
นอกจากการวางแผนการลงทุนแล้วเราต้องวางแผนเรื่องการเงินด้วยนะคะส่วนสุดท้ายเนี่ยคือจะแพ้ชนะกันอยู่ที่การวางแผนการเงิน
ถูกต้องค่ะ
อืมนี่แหละครับก็คือเป็น Q and A ของวันนี้มีอีกไหม
อืมไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบ Q and A แค่นี้แล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะจะตอบคำถามคาใจสำหรับในลูกเพจของซีแล้วก็ลูกเพจของคุณตาด้วยนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับหากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามสามารถทักมาในเพจของพวกเราสองคนได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ